สวัสดีครับเจอกันกับ EP นะครับกับผมพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับ วันนี้ก็พามาดูเจ้าตัวปืนตัวนี้นะครับนี่ ROCK ISLAND ARMORY นะครับ ตัวนี้ก็คือตัว TAC นะครับ Ultra FS High Capacity นะครับ ตัวนี้สามารถที่จะบรรจุได้ 17 1911 คางเต็มนะครับ ด้านหน้ามีราง Picatinny นะครับ อันนี้บรรจุ 17 นัด ปืนลำกล้องขนาด 5 นิ้วนะครับ อันนี้ศูนย์หน้าเป็นศูนย์ fiber optic นะครับ ศูนย์หลังนะครับ เป็นศูนย์ทรงโนแวคนะครับ นกหลังเจาะโปร่งเรียบร้อยนะครับ นกสับเจาะโปร่งไกก็เช่นกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ รายละเอียดตัวปืนก็จะประมาณนี้บรรจุได้17นัดนะครับ นี่ครับ magazine นะครับ ด้ามก็จะออกแนวอ้วนๆนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปลองยิงทำกลุ่มกันนะครับ ว่าจะได้ประมาณไหนนะครับ อันนี้ใช้กระสุนขนาด 9 มม.นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไงเราไปลองยิงกันเลยครับ ไปกันครับ
ต่อไปจะให้พ่อบ้านน้องหนวดนะครับน้องเสยิงทดสอบนะครับตัวปืน Rock Island นะตัว 9 มม.นะครับกระบอกนี้นะจำนวน 5 นัดนะครับด้วยลูก Full Metal Jacket นะครับหัวทองแดงเลย ลองดูนะครับระยะเดียวกันนะครับประมาณสัก 7-8 เมตรโดยประมาณนะครับผู้ยิงพร้อมแล้วเริ่มยิง ยิงจบนะครับเคลียร์ปืน โอเคครับปืนปลอดภัยครับ มาดูกลุ่มกระสุนชุดแรกกันนะครับของพ่อบ้านหน้าหนวด นะคนนี้ก็ขึ้นชื่อนะครับ ในเรื่องของฝีมืออยู่แล้วนะหายห่วงได้ จะคล้ายๆกันนะครับนี่เลยนะ
ประมาณนี้ครับอาจจะสายๆหน่อย
ครับ ลักษณะเนี่ยน้องเสก็คล้ายๆกับที่ผมยิงก็คืออาจจะยังไม่ได้ คุ้นเคยนะครับกับตัว ไกปืนนะครับสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวซับอีกชุดหนึ่ง
ครับผม
ครับผม ต่อไปชุดที่2นะครับของพ่อบ้านหน้าหนวดน้องเสนะครับ Rock Island ขนาด9 มม.นะครับตัว Competition นะครับตัวนี้เลย ผู้ยิงพร้อมนะครับ พร้อมแล้วเริ่มยิง ยิงจบนะครับเคลียร์ปืน ปืนปลอดภัยนะครับ มาดูชุดที่2กันนะครับ นี่เลยนะครับกลุ่มกระสุนของน้องเสนะครับ ชุดที่2
ครับผม
ถือ
ครับ
พูดถึงตัวปืนนิดหนึ่งฮะ
ก็เป็นตัวปืนที่ดีครับศูนย์สามารถจัดเล็งได้ง่ายมากเลยครับตัวนี้ ก็บรรจุได้เยอะดีก็เป็นปืนที่ดีครับตัวนี้ชอบเลยครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ชุดสุดท้ายนะครับชุดนี้ระหว่างพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับน้องเสกับผมเดี๋ยวจะแข่งกันนะยิงนะครับเป้ากระดาษ ระยะประมาณสัก7 เมตรนะเอาว่าประมาณ7 เมตรนะครับโดยประมาณน้องเสยิงเป้าไหนครับ
ซ้ายครับซ้าย
เอาซ้ายนะผมจะยิงเป้าขวานะครับจุไว้กี่นัด
จุ6นัดครับเดี๋ยวอีกนัดสุดท้ายไปยิงเพจได้กันครับ
โอเคก็ยิง5 นัดนะครับดูว่าใครที่จะมีคะแนนมากกว่ากัน พร้อมนะครับไปเลย 2 นัดแล้วนะครับเดี๋ยวรอลุ้นกันว่าจะ ได้กี่คะแนน น้องเสบอกเอาชัวร์นะครับรอบนี้ เรียกว่าไม่ให้หลุดเลยนะครับยิง นัดหนึ่งแล้วก็พักปืนนะครับเพื่อความแม่นยำ ผมลืมนับไม่ได้กี่นัดแล้วเนี่ย
4ครับ4
4นะอีกนัดหนึ่งนะ
ครับผม
เคลียร์ปืนนะครับ
นะครับเดี๋ยวยิงเพจอีกเพจหนึ่ง
ไหนเพจไหน
เอาเพจล่างนะครับ
เพจล่างนะครับโอเค โดนนะครับ perfect
ไปนับคะแนนดีกว่า
ไปดูคะแนนนะครับว่า
ยิงตั้งนาน
ผลจากการยิงแบบปั้นๆเลยนะ นับคะแนนเลยน้องเส เท่าไหร่
48ครับ
48เดี๋ยวรอดูนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะลองยิง คล้ายๆกันนะครับดูว่าจะได้สักกี่คะแนน
ครับผม
มา ต่อไปนะครับถึงคิวผมบ้างนะครับยิงเป้าทางขวามือ5นัด นะ5นัดครับเมื่อสักครู่เนี่ย48ใช่ไหม48นะเดี๋ยวดูนะครับ ของผมบ้าง ระยะเดียวกันนะกระสุนล็อตเดียวกันนะครับไปเลยปืนกระบอกเดียวกัน ไป อีกนัดหนึ่งยิงเพจนะครับมา
เลือกเลยครับเลือกเลย
แล้วผมยิงเพจใหญ่ได้ไหมถ้างั้น
เพจเล็กโดนแพ้ครับ
<laughs> มาเพจอันล่างนะครับสีแดงนะ โอเคเรียบร้อยเคลียร์ปืนนะครับปืนปลอดภัยนะ มานับคะแนนกัน ดูซิว่า
เท่ากันครับ
48เท่ากัน
ใช่ครับ
นะ อันนี้ก็48นะครับเป้านี้ก็40 48เหมือนกันนะเพราะว่าเข้า10ไป3นะครับแล้วก็นี่ก็นับไป2นะก็ถือว่าเสมอนะครับรอบนี้ ขอบคุณครับ ครับ
ก็ยิงจบกันไปแล้วครับสำหรับเจ้าปืนตัวนี้นะครับ Rock Island Armory เนี่ยครับ TAC Ultra SF นะครับ High Capacity นะครับตัวนี้นะครับ ก็เป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ ใช้กระสุน 9 มม ด้วยน้ำหนักนะครับ ประมาณ 1.2 กิโลกรัมนะครับทำให้การยิงนะครับ recoil น้อยและใช้กระสุน 9 มม ด้วยนะครับ เป็นปืนที่ น้ำหนักไกลมาจากโรงงานนะครับ น้ำหนักไกลจากโรงงานเลยเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับ อยู่ที่ประมาณ 5.5 ปอนด์ถึง 6 ปอนด์นะครับ 5.5 ปอนด์ถึง 6 ปอนด์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้าไกเบากว่านี้อีกนิดนะครับ เชื่อได้ว่าอาจจะทำให้ยิงได้แม่นขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ฝากไว้นะครับสำหรับเจ้าปืนตัวนี้สวัสดิการกรมการปกครองประมาณ 50,000 ปลายๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปืนที่ค่อนข้างที่จะสวยงาม แล้วก็ ใช้งานดีมากๆนะครับ เพราะว่า recoil น้อยเหลือเกินนะครับ เท่าที่ยิงดูนะครับ ก็ประมาณนี้ครบครันด้วยนะครับ นี่นะครับมีราม Picatinny ด้านล่างติดให้ด้วยนะครับ สาย tactical นี่ไม่น่าพลาดนะครับ จุได้เยอะด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการทำรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับ สวัสดีครับ